เรื่องที่จะส่งการบ้านกสิกรรมนี่ก็คือในเรื่องของการ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลนะคะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ ตัวเองแบ่งปันไปนั้นมี สิบสี่ ชนิดด้วยกันนะคะ ทีนี้ในระหว่างที่ โพสต์ข้อความลงไปใน เฟซบุ๊ก กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกนั้นเนี่ย ก็ได้มีคุณ ธรรมิกาสีม่วงจากจังหวัดชัยภูมินะคะท่านก็ได้ส่งกล้วยนวลมาให้สองถุงนะคะซึ่งเป็นกล้วยนวลสุกงอมเนี่ยนะคะ ก็ได้เอามา ลองรับประทานดูปรากฏว่า เนื้อเนี่ยหวานมากแล้วก็หอมมากนะคะในกล้วยนวลเนี่ยหนึ่งลูกก็จะมีเมล็ดเนี่ย หลายเมล็ดด้วยกันตัวเองก็ทานไปได้ผลเดียวปรากฏว่าหวานเกินแล้วแล้วก็เลยทานไปแค่นั้นนะคะและท่านก็ได้ถามมาทีหลังว่าได้ทานไหมบอกว่าได้ทานแล้วแต่หวานหวานมากก็เลยทานไปแค่ผลเดียวแต่เมล็ดที่ได้มาจากท่านเนี่ยก็จะมาแกะแกะทั้งหมดเลยนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายผลก็แกะมาได้หลายร้อยเมล็ดเลยนะคะแล้วก็เอามาล้างน้ำพอล้างน้ำเสร็จแล้วก็แพ็คนะคะแพ็ค เพื่อจะรวมกับของตัวเองสิบสี่ชนิดนั้นนะคะ แล้ว น้องสุรินาถราชแป้นหรือน้องสุกนะคะ ก็ได้แจ้งมาว่าท่านมีเม็ด ผักพลูหมักแล้วก็ถั่วพลู ก็ได้เอา เมล็ดกล้วยนวลแล้วก็ เมล็ด พลูหมักแล้วก็เมล็ดถั่วพลูเนี่ยนะคะรวมเข้าไปกับของตัวเองซึ่งรวมแล้วทั้งหมด ที่แบ่งปันไปมีถึงสิบหก สิบหกชนิดด้วยกันทีนี้ สรุปแล้วยอดที่ได้แบ่งปันไปเนี่ยนะทั้งหมดมีอยู่ตอนนี้นะคะมีอยู่ยี่สิบแปดท่านด้วยกันที่ส่งไป ก็จะมีภาคใต้ ภาคใต้นี่ก็จะขอมากหน่อยนะคะเพราะว่าเราจิตอาสาภาคใต้เนี่ยก็จะขอมาได้ส่งไปทั้งหมดยี่สิบสองท่านนะคะภาคใต้ แล้วก็มีภาคอีสานสี่ท่าน มีภาคเหนือหนึ่งท่านแล้วก็มีภาคกลางหนึ่งท่านนะคะรวมแล้วทั้งหมดมียี่สิบแปดท่านแล้วก็แต่ละวันเนี่ยตัวเองก็ต้องมานั่งเช็คว่า มีใครขอมาเพิ่มไหมพอถ้าเพิ่มรวมแล้วได้สัก สองสาม ท่านก็จะจะจัดส่งไปให้นะคะทุกครั้งไป ทีนี้ความรู้สึกของตัวเองในการร่วม โครงการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลเนี่ย มีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า โครงการนี้ไม่ใช่โครงการเล่นๆนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็หวังว่าหลังจากที่ทุกคนได้รับเมล็ดพันธุ์ไปแล้วก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปปลูก เราปลูกแล้วตัวเองก็จะแบ่งปันออกไปมันก็จะเป็นการขยายเครือข่ายของเราเนี่ยที่กว้างขวางออกไปในวันข้างหน้า แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็หวังว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะไม่มีคน อดอยากยากจนที่ไม่มีอาหารทานนะคะเราจะมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ได้รับทานกันทั่วหน้านะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยตัวเองก็หวังว่าจะทำโครงการนี้ตลอด และก็ต่อเนื่องไปจนกว่าเมล็ดพันธุ์ที่มีเนี่ยจะหมดไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ ไม้ป่าที่ตัวเองปลูกไว้ในสวนยางเนี่ยนะคะเมล็ดตกลงมาเนี่ยก็จะเก็บแล้วก็จะโพสต์ไปใน Facebook แล้วก็จะแบ่งปันไปนะคะใครที่เพาะไม่เป็นอะไรเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการให้นะคะอย่างเมล็ดกล้วยนวลเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอาไปฝังเลยเนี่ยก็คงไม่งอกเราจะต้องไป เอาไปแช่น้ำแล้วก็ต้องไปเขี่ยหัวเขาออกนะคะเพราะว่าหัวเขามันจะแข็งเปลือกเขาจะแข็งมากเราต้องไปแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็ถึงเอาไปเพาะนะคะถ้าเราไปปลูกกันอย่างนั้นเลยเนี่ยงอกเหมือนกันแต่ก็จะช้านะคะสำหรับเมล็ดกล้วยนวลนะคะก็ขอแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการทำกสิกรรมนะคะในเรื่องการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักนะคะเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ